ไบร์ท วชิรวิชญ์เตรียมโชว์สุดพิเศษส่งมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown 2021 ณ ไอคอนสยาม งานนี้ค่ะเตรียมพร้อมจัดงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะในงาน Amazing Thailand Countdown 2021 โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะร่วมมือกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะโดยงานจะมีขึ้นในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาค่ะณ ริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม นอกจากนี้ค่ะภายในงานแถลงข่าวยังได้หนุ่มฮอตขวัญใจสาววายอย่างหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ศิลปินจากค่ายทูค่ะที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความสุข Amazing Thailand Countdown 2021 โดยวันงานค่ะเจ้าตัวได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมามอบให้กับแฟนคลับค่ะแบบจัดเต็มกันอย่างแน่นอน นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะยังจะมีศิลปินอีกมากมายที่มาร่วมฉลองความสุขไปพร้อมกันและไฮไลท์เด็ดค่ะกับการแสดงพลุดอกไม้ไฟสุดตระการตาที่หลายคนตั้งตารอคอยงานนี้ค่ะห้ามพลาดกันค่ะสำหรับงาน Amazing Thailand Countdown 2021 ณ ไอคอนสยามค่ะจะสนุกสุดฟินขนาดไหนเราไปฟังจากปากหนุ่มไบร์ทกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีความพิเศษอะไรมามอบให้กับแฟนๆเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมอัปเดตผลงาน F4 Thailand กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ โห ไม่คิดว่าจะมีแฟนๆมาเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็เห็นมีพี่ๆในงานก็มีแบบคนแอบร้องเพลงผมได้เมื่อกี้ก็ดีใจครับดีใจมากเลยครับ น่าจะมีเป็นร้องเพลงอะไรครับ แต่ว่าจะเป็นโชว์มีเซอร์ไพรส์มีร้องกับใครอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันในวันนั้นเลยครับ
เขาบอกมีโชว์พิเศษ
มีแน่นอนครับไม่
เออ
เคยเห็นที่ไหนแน่นอนครับ จริงๆมีคุยกันอยู่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมถึงงานนั้น แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงซ้อมแฟนโคเปียอยู่ครับ
อ่า
ครับผมแล้วมาที่นี่เลยครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ไอคอนสยามได้เลยครับ ก็จะมีจริง ๆ ไม่ได้มีแค่ผมครับจริงๆมีศิลปินท่านอื่นอีกมากมาย แล้วก็จริงๆแอบได้ยินมีเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าใครจะมาแล้วเดี๋ยว วันนั้นมาดูกันแล้วกันครับว่าใครจะมาร้องเพลงกับผมด้วยครับผม
ชวน
31 ธันวาคมนะครับไอคอนสยามนะครับ งาน Amazing Thailand Countdown 2021 นะครับก็มาเจอไบร์ทกันได้นะครับ ไม่ได้มีแค่ไบร์ทด้วยมีศิลปินมีนักร้องท่านอื่นอีกมากมาย แล้วก็ยังมีพลุอย่างที่บอกนะครับพลุเห็นเขาบอกว่ายาวมากแบบ 1 กิโลเฮ้ยขอโทษครับ 1 กิโลแบบ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยที่ไอคอนสยาม 20,000 กว่าลูกก็มาร่วมเก็บ moment สวยๆกันได้ครับ จริง ๆ ผมอยู่บ้าน จริง ๆ เป็นคนไม่ค่อยแบบว่า ไปที่ที่คนเยอะๆเท่าไหร่จะชอบแบบว่า กินหมูกระทะหรือว่า <laughs> อะไร
ทำไมบ้านจัง
ปีล่าสุดกินหมูย่างเกาหลีอยู่
อ่า
ที่บ้านครับผม
อ่า
เท่าที่ทราบก็มีหลายวันเหมือนกันครับ แต่ว่าก็มีเว้นให้วันเกิดผมใกล้เขาดาวด้วยก็ขอหยุดวันเกิดวันหนึ่งครับ
เหมือน
จริง ๆ มันก็ทำมาเรื่อยๆครับ ไม่ได้ว่าอัดช่วงไหนแต่ว่าเหมือนเราก็ ก็ทำแทบทุกวันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับอันนี้ดีเริ่มดีขึ้นเลยครับมีช่วงก่อนที่มันจะหนักนิดนึงแต่ว่าเริ่มดีได้พักช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาตอนนี้ก็หายดีแล้วครับจริงๆไม่ได้เป็นเยอะครับแต่ว่าแค่แบบว่ามีเสมหะคันคออะไรเงี้ยก็เลยไอบ่อยแต่ว่าไม่ได้มีไข้มีอะไรก็เหมือนน่าจะอากาศเปลี่ยนครับแล้วครับเมื่อกี้ก็ ร้องเพลงก็เสียงหายแล้วมีช่วงก่อนๆที่แบบว่ารู้สึกใช้เสียงไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้หายดีแล้วครับ
อย่างเดือนหนึ่งมันต้องทำงานกี่วันสำหรับไบร์ทอะ
ก็จริงๆมันแทบทุกวันเลยครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าทำทั้งวันบางทีมันก็แค่แบบไปซ้อมร้องเพลงไปซ้อมเต้นซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานหนักอะไรขนาดนั้นเราก็มีความสุขที่ได้ไปร้องเพลงไปซ้อมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
แสดงว่า7 วันทำ7 วันเลยยาวรวด
หกบ้างเจ็ดบ้างครับ <laughs> หกบ้างเจ็ดบ้าง
แล้วห่วงไหมเรื่องสุขภาพเส้นเสียงอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีอาจจะมีงาน festival หลายเวทีให้เราได้ขึ้นอะไรเงี้ยไป
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีปรึกษากับพี่ๆที่แบบว่าใช้ที่เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยว่าแบบจะดูแลยังไงบ้างก็ได้คำแนะนำมาครับก็ตอนนี้ก็ปรับอย่างตอนนี้ก็มีเรียนร้องเพลงเพื่อให้มันใช้เส้นเสียงได้ถูกต้องขึ้นด้วยเลยครับเพื่อจะได้ถนอมเสียงผมด้วยครับกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวถ่ายF4 ครับ F4 Thailand ครับก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกำลัง เรียนหลายอย่างเลยครับเรียนการแสดงเรียนบุคลิกเรียน เยอะเหมือนกันครับเพื่อที่จะได้เป็นไทม์ในเวอร์ชันที่มันสมบูรณ์ที่สุดครับดันครับกดดันมันก็ ผมรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทย <laughs> รับบท พี่ไทม์อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับก็รู้ว่าทั้งพี่ๆทีมงานเพื่อนๆนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็มีแฟนๆที่แบบว่ารอคอยเรื่องนี้มากๆก็เลยเต็มที่มากๆครับ